ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะจ้าทุกคนนะอ่าพวกผมครับเฮียหมีที่รักช่องนี้เป็นช่องใหม่ของเฮียหมีใครที่ยังไม่กด subscribe ขอคนละหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเออเรามาแสดงความยินดีกับผู้โชคดีได้รับสามร้อยบาทสิบรางวัลกันไปจากคลิป Caishen wins ก่อนหน้านี้ทุกคนนะนี่ฮะโอ้โห ประกาศผู้โชคดีรางวัลกิจกรรมใช่ไหมสามร้อยบาทได้แก่คุณ อาราบัสซ่าคุณเสกสรรหานศรีนาถจตุรงค์นาคแก้ว เอฟ เอฟ มาม่าเจนวิทย์เห่าปาน ศิลากรสำเนียงดีกฤษดาใจจังโลก เมมินิจัสอ่าเน็ตน้องเน็ต เสียปูลาย พระกรเกียรติอะไรก็ไม่รู้โอเคประกาศรายชื่อนี้เข้าไปดูในที่ของเข้าไปดูในที่ของเพจเฮียหมีที่รักอนุกนาเข้าไปดูรายชื่อของตัวเองและแจ้งเข้ามาที่เราปักหมุดไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ทุกคนนะโอเคในกลุ่มแจ้งเกมเข้ามาฮะโอ้โหสมาชิกในกลุ่ม สองหมื่น เข้าไปแล้วทุกคนนะในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นและชั่วโมงเกมที่มันกำลังจะแตกดีแบบโบ๊ะบะแบบนี้ทุกคนนะดูแต่ละคนดิดูแต่ละคนดิเออเข้าเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นี้เท่านั้นทุกคนนะโอ้โห กดหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะงดเล่นตามนะครับโอเคเฮียหมีอยากเล่นแล้วไปกันเลยฮะ Caishen wins go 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 ฮัลโหลโมโจฮัลโหลโมโจฮัลโหลโมโจโอ้โห ก็แสดงความยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลสามร้อยบาทสิบรางวัลนะทุกคนนะอย่าลืมเข้ามาติดต่อเฮียหมีเพื่อนใน ช่องทางการเนี่ยเข้าเล่นนะทุกคนนะที่ปักหมุดข้างล่างทุกคนนะ ที่ปักหมุดข้างล่างตรงนี้ไว้นะโอเคมามาจัดกันต่อ Caishen wins ทุกคนนะในรอบค่ำๆทุกคนนะ มามาลุยกันเลยฮะโอ้โหมีเศษอะไรใครปั่นไว้เนี่ย แล้วพาทุนมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใบก่อนแล้วกันทุกคนนะโอ้โหวันนี้มีเทคนิคไหมไม่รู้เรามาบู๊อย่างเดียวเพื่อน เรามาบู๊อย่างเดียวเพื่อนไป ไปเพื่อนได้อยู่โอ้โห หลายคำนวณข้างนอกใช้ได้อยู่นะโอ้ช่วงนี้แหมมันเกลือดีเหลือเกินทุกคนนะ มันชอบกินมะม่วงใช่ไหมเอาเกลือมาบ่อยเหลือเกินเพื่อน อย่าลืม เอฟ ซี เฮียหมีเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะ ไปดอกแรกขอ bet สิบก่อนแล้วกันเพื่อน love มาฮะโบะมาโอ้โหมา โอ้โหเราลองจัดข้างบนก่อนดูบ้างดูนะปกติจัดแต่ข้างล่างสองใช่ไหม โอเคต้องมาจัดข้างล่างสองกันต่อเพื่อน มา โอเคได้อยู่ครับไปต่อเพื่อน โบะมา โอเคงานดีงานไหลงานสะอาดงานขาวโบะกูไปต่อใช่ไหม โอ้ยไหลแบบนี้ไหลแบบนี้กูว่าแล้วเพื่อนกูน่าจะพอปกติเราก็พอทุกคนนะกดแค่สองเราก็พอกูไปเลยกูไปเลยกูไม่รอเพื่อนโบะมา โอ้โห โอ้โหมา จัดกันต่อเพื่อน ไป โอเคได้อยู่ไปข้างบนต่อเพื่อน มา โอ้ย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 โอเคได้อยู่ครับมาจากข้างล่างกันต่อเพื่อนโบะมา อ่ามันต้องอย่างนั้นดิมันต้องอย่างนั้นดิ ไปนะทุกคนนะ โอเควันนี้เราไม่มีสูตรอะไรเรามาประกาศรางวัลเพื่อนใช่ไหม โบะโอ้โหเรามาเล่นคำขำบอกเพื่อนนะ โชโอ้โห ต่อเนื่องกันมา ต่อเนื่องมาโอ้โหซองแดงแบบนี้ขอตัวดีๆหน่อยได้อยู่เพื่อน ลูกเจมา ที่ชกกองโอ้โหลูกเอต่อเนื่องมาขอลูกสิบโบะ อายลูกเคเต็มแผงเพื่อนวายเชื้อมาแบบนี้เพื่อนมาประทัดประทัดได้อยู่วายเชื้อมาชี้ชกกองขอคิวช่องหนึ่งคิวช่องหนึ่งมาด้วยวายเชื่อมต่อเนื่องไป วายเชื่อมต่อเนื่องไปโบะมาโอ้โหขอลูกเคช่องสามเพื่อนมาหรือเปล่าเพื่อน โอเคได้อยู่หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดไปก่อนแล้วแค่นะเพื่อนเริ่มนะ ไปก่อนแล้วแค่นะเพื่อนเริ่มนะ ขอโบบะหน่อยขอโบบะหน่อยเพื่อน โอ้ย ขอไปนอนสักสองสามสิบแปดล้านรอบดิลูกเจโบะมาอายลูกคิวเพื่อน อาย โอ้ย โอ้โหน่าจะเงียบแน่นอนดอกสุดท้ายเพื่อนขอทิ้งทวนกระบวนท่าโอ้โหมา โอเครอบนี้หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปดไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนเริ่มนะ ต่อเนื่องกันมาเลย กดทิ้งไปก่อนขอเบ็ดยี่สิบแล้วกันเพื่อนเริ่ม อย่าลืม เอฟ ซี เฮียหมีเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะเพื่อน โชะมาอ่าจ้าไอ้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 จ้า มา ล้างกันก่อนหมุนแบบนี้กูว่าแล้วหมุนแบบนี้กูว่าแล้วหมุนแบบนี้ทีไรโอ้โหช่องดำทุกทีเพื่อน โอ้โห มา บังมาหน่อยดิบังบังมาหน่อยดิเพื่อนบังบังมาหน่อยดิ โอ้โหได้อยู่เพื่อน ไป โอเคได้อยู่เพื่อน มา โอเคมาเพื่อนเริ่มมาอ่า อ่า ไป ลุยไปดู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 กันเลยเพื่อน ไปลุ้นไปดูไปดูกันเลยเพื่อนมาต่อเนื่องกันมาหน่อยดิต่อเนื่องกันมาหน่อยดิ อ๋อย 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 ขอโบ๊ะบ้าหน่อยเพื่อนขอโบ๊ะบ้าหน่อยเพื่อน โอ้ ชกมาเป็นไงลูกคิวแบบนี้ขอลูกเคช่องสอง ขอลูกเคช่องสามเพื่อนอาย โอเคลูกเอได้อยู่เพื่อนมา ต่อเนื่องกันมา ต่อเนื่องกันมาเลยเพื่อนต่อเนื่องกันมาเลย โทษที่ทลายโบะขาดทุนจังกระบองบองแบงกันไปเพื่อน โอเคอีกสักหมุนดีกว่า จะได้บวกกลับมาหรือเปล่าเพื่อน โบะมา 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 โอเคฮะ รอบนี้ขอสักสองหมุนพอนะเพื่อน โอเคก็น่าจะพอดีกว่าทุกคนนะโอเควันนี้เรามาแสดงความยินดีกับคนที่ได้สามร้อยบาทสิบรางวัลกันไปเลยแล้วกันเพื่อนอย่าลืม เอฟ ซี ยังมีเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะจ๊ะเข้ากลุ่มปักหมุดใต้คอมเมนต์นะจ๊ะโอ้โหวันนี้เจ๊งกระบ้องบ้องแบงกันไปกูพอกูเลิก บายบายคุณนายฮะ